เรามาต่อกันที่อีกหนึ่งบทวิเคราะห์ทางการเมืองนะครับซึ่งมีการพูดถึงข้อมูลที่สะท้อนถึงการถูกประเทศมหาอำนาจจับตาถึงสถานการณ์ในประเทศไทยอยู่เสมอนะครับนั่นก็คือรายงานของสหรัฐอเมริกาว่าด้วยการตรวจสอบทางด้านของสิทธิมนุษยชนที่มีเนื้อหาระบุถึงการสอบสวนคดีความรุนแรงทางการเมืองเมื่อปี 53 ติดตามได้ในคอลัมน์อัปเดตครับ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์ข่าวสด เรื่องสหรัฐจับตาไทย แม้ว่าสถานการณ์ในประเทศยูเครนจะเป็นเหตุการณ์สำคัญอันดับต้นๆของโลกในขณะนี้ แต่รัฐบาลสหรัฐอเมริกาก็แสดงให้เห็นว่าไม่ได้ละสายตาไปจากประเทศไทย คำแถลงของนายจอห์นแครีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศสหรัฐเมื่อสัปดาห์ก่อน เรียกร้องให้ไทยเร่งยุติความรุนแรงที่มีแรงกระตุ้นทางการเมือง หลังมีเด็กตกเป็นเหยื่อเสียชีวิตในเหตุใช้อาวุธในเมืองหลวงและจังหวัดตราด พร้อมกับขอให้สอบสวนหาตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษ เพราะการกระทำเช่นนี้ไม่เพียงสะเทือนใจคนในประเทศเท่านั้น ยังรวมไปถึงนานาประเทศด้วย เป็นอาชญากรรมที่จะละเว้นหรือปล่อยให้กล่าวโทษกันลอยๆไม่ได้ แถลงการของรัฐมนตรีสหรัฐมีขึ้นในเวลาใกล้เคียงกับที่กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเผยแพร่รายงานประจำปีว่าด้วยการตรวจสอบด้านสิทธิมนุษยชนประเทศต่างๆทั่วโลก ในส่วนของไทยมีเนื้อหาส่วนหนึ่งระบุถึงการสอบสวนคดีความรุนแรงทางการเมืองปี 2553 ว่าคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติถูกนักวิชาการและประชาชนวิจารณ์ว่าไม่ประณามการกระทำของรัฐบาลในช่วงเวลาดังกล่าว โดยเฉพาะคำสั่งใช้กระสุนจริงสลายการชุมนุม รวมไปถึงเหตุสังหารเหยื่อไร้อาวุธ 6 ศพที่วัดปทุมวนาราม คดีในพันคำกองและเด็กชายอีซาศรีสุวรรณ ซึ่งศาลมีคำสั่งว่าเป็นฝีมือเจ้าหน้าที่รัฐ ในรายงานของสหรัฐชี้ว่าเจ้าหน้าที่ผู้กระทำไม่ถูกสั่งฟ้อง แต่เป็นตัวนายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรีผู้ออกคำสั่ง รายงานดังกล่าวแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลสหรัฐติดตามสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนของไทยอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะการใช้อำนาจของรัฐบาลและเจ้าหน้าที่รัฐไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลในยุคใด แม้รายงานสหรัฐที่มีต่อประเทศต่างๆจะถูกตอบโต้จากบางชาติว่ามีอคติและเป้าหมายทางการเมือง แต่อย่างน้อยเป็นข้อมูลหนึ่งที่สะท้อนถึงสายตาของประเทศที่เก็บข้อมูลและติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง บ่งบอกว่าการกระทำทุกอย่างนั้นไม่ได้มีผู้จดบันทึกเฉพาะในประเทศ และบางครั้งประวัติศาสตร์ไม่ได้เขียนโดยผู้ชนะเสมอไป